ตอนนี้เหลือ2
ครับวันนี้ผมพาน้ามาที่ แมตช์ประจำปีของทางบ่อบัวไหลครับ หัวเชื้อที่ผมใช้นี่คือ หัวเชื้อ Family ครับผม ถึงขั้นตอนการวิธีผสมหัวเชื้อนะครับ
ขนมปังก้อนใหญ่ๆ เพื่อ จะจมันย้อนมาก
ตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วครับ ไซส์เอวันนี้เป็น180ครับผม เป็น
ตัวนี้สปอยดีเซลนะครับ249ครับ ตัวนี้ของทีมมาตานะครับ160ตัวนี้ของนะนะครับ257นะครับ นะครับลังท้าย264นะครับ ตัวนี้ของรถ FV 169
อะไรนะ บอกแกไม่พ่อขอทำ ทำไม
ตัวนี้วิธีมาตานะครับ221ครับ
221 256 257 259 256 เขาแปลว่า บ้าเลย
อย่าลงว่ะ
อย่าเลิกไป เลิก
บอกโดยฝั่งนู้นปล่อยมา
ตัวน้อย
ประมาณ5 นาที
โอ้สอยสองขึ้นนักกันเนี่ย
เดินเดิน
ไปเอาไปว่า
มาซ้ายนี่มาซ้ายนี่เดินมาทางซ้าย ใหญ่ละ
อืม
ใหญ่ละ
ตัวป้องกันใหญ่อ่ะ
ครับผมครับ เดี๋ยวผมนั่ง
เหมือนเยอะยันเยอะยันเนี่ย
ขี้ข้างบวมแน่
สบายเลยนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
พอลูก
หมุน
มันเริ่มไปโมงครึ่งอ่ะ
หมุน
จะไปโมง
เริ่มบ่ายโมงเหรอหมุนเดินไปข้างหน้า แล้วยกขึ้น
ยังบมไม่ใช่เที่ยงหลัง
เสียวโตเข้าอ่ะ
ฟังอ่ะ กูบอก
ฮะ
เห็นขนมปังมีน้อย
มาดูดิขนมปังเนี่ยได้ที่พึ่งน้อยมา ได้แบบอีมาเลยอ่ะจริงๆจะเอาอีกแบบหนึ่งไงแบบนี้มันอะไรเนี่ย
โลเท่าไหร่
105 บาท
ฮะ โอ้ยเชี่ย ถุงละ105 บาทใหญ่
เปรี้ยวมากเลย
อุ้ยฟันหล่อ
Hello.
ตัวนี้ของน้ำชัย176
8 8
เอาเท่าไหร่ลูก
8 8 8
เอา88 เนาะ
เอา88นะ
เอา88
ยี่มอ80
แต่ยังโอเคอยู่88ก็ยังพอสู้ไหวอยู่
อ่ะตัวนี้ทีมงาน Family 166
เดี๋ยวจะจ้า
ดูเมืองเขากัน เมืองเขาเขาขับรถอะไรเขา
ตัวนี้ของนะ278ตอนนี้ทีมงานพี่ไก่นะครับ126ตอนนี้ทีมงาน Family นะครับ178ส่งการครับ
178อ๋อ
ต
แล้วมันจ้างตัวแรก ตัวน้อยอ่ะ น้อยอ่ะ
ไปคุยเลยพี่ทางเจ้าอ่ะ
ตัวเหรอ มันเข้าไปนะ
ครับ
ไม่พอ
ใช่ มันก็น้อย
ก็
โอ้ยลุ้น ลุ้นนะลูก
ซ้ายสองซ้าย
โอ้ จุ่มอีกสิโอ้จุ่มอีกจุ่มอีกไหนมาจุ่มอีกสิ
โอ้พี่ชุมจุ่มสอง
ฮะ
ตัวนี้ทีมงาน Family นะครับ 219
เวลา
ตอนนี้เหลือ 2 นาทีนะครับ
ไปไหน ใครโดนอ่ะ
ไม่มีใครโดน
ถ่ายทำไม